พบกับ ช่างโรงกลึงเอกะ CNC Custom Parts นะครับ วันนี้มา คุยเรื่องเทคนิค ของตัวชิ้นงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น ตัว งานนะครับ เป็นของตกแต่งยานยนต์ ที่ทีมงานของเราได้ทำกันขึ้นมานะครับ ช่างจะคุยก็คือเรื่องของการประกอบนะครับ ตัวชิ้นงานที่ทำเนี่ยมันจะต้องมีการประกอบ ส่วนนี้กับส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับ แล้วมันจะต้องมีการ ปรับหมุนมุมได้นะครับ การประกอบโดยการใช้ขันสกรูนะครับบิดเกลียวเข้ากันนะครับ ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการความแน่นของ ให้มันเกิดการประกอบแล้วแน่นนะครับ ไม่หมุนไม่โยกไม่คลอนเมื่อ เวลาการใช้งานจริงๆเนี่ย นะครับ เทคนิคง่ายๆเราก็คือเราทำ ตรงนี้นะครับที่เป็นกลมๆเนี่ยครับ เรา ตกเบ้าข้างในหลบไปนิดนึงนะครับ ลงไปนิดนึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เวลาประกอบนะครับ ประกอบกันแล้วเนี่ย มันก็จะมาสัมผัสอยู่ที่บริเวณวงนอกนะครับ เวลายึดกันแล้วเนี่ยก็จะเกิดความแน่น มั่นคงยึดได้แน่นมากกว่าการที่ผิวตรงนี้เป็นผิวเต็มหน้านะครับ ฝั่งนี้ทำเป็นให้มัน ตกเบ้าไว้ข้างในนิดนึง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งเรียบนะครับ เวลา ยึดประกอบกันมันก็จะกดเฉพาะด้านนอกนะครับ วงแหวนด้านนอกตรงนี้ ก็จะแน่นมั่นคงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเทคนิค การ ออกแบบง่ายๆนะครับเพื่อ เพื่อนๆเอาไปประยุกต์กันใช้งานกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ